ด้วยความที่ว่าตัวผมเองนั้นก็เล่นเกมซีรีส์ Persona มาเยอะ แต่ก็ยังไม่เคยเล่นเกมซีรีส์ Shin Megami Tensei มาก่อนเลย จนกระทั่งผมได้เห็นตัวอย่างของเกมภาค ห้า เนี่ย คือแบบแม่งโคตรน่าเล่นน่ะ อยากเล่นมากๆ แต่ปัญหาก็คือแม่งไม่ลง พี ซี ผมโคตรเศร้าใจเลย แล้วผมก็คิดว่าจะไปลองเล่นภาค สาม แต่ว่าภาค สาม เนี่ยมันก็เป็นภาคที่ใครหลายคนก็รีวิวกันไปแล้ว พูดถึงกันไปแล้ว ผมก็เลยสงสัยนะว่าทำไมภาค สี่ ถึงไม่มีใครพูดถึงเลย คือมันก็มีแหละ แต่ว่าน้อย ผมก็เลยได้ไปลองเล่นเกมภาค สี่ เพราะความสงสัยล้วนๆ และถามว่าหลังจากเล่นจบแล้วผมรู้สึกยังไงกับมัน ก็มาลองฟังผมบ่นกันต่อจากนี้นี่แหละครับ กับอยากพูดถึง Shin Megami Tensei ภาคที่ สี่ ในเรื่องของเกมนี้จะพูดถึงฟลิน เฟรน แฟรน เอ่อ เฟรนแล้วกัน เออ ในเรื่องของเกมนี้จะพูดถึงเฟรนและก็เพื่อนของเขาที่ออกเดินทางจากหมู่บ้านของตัวเองมายังปราสาทมิคาโดะเพื่อเข้ารับพิธีแต่งตั้งเป็นซามูไร ซึ่งตัวของเฟรนนั้นสามารถทำสำเร็จแล้วก็ได้เป็นซามูไรของอาณาจักรและได้ร่วมมือกับเพื่อนกลุ่มใหม่ของเขาเพื่อทำภารกิจต่างๆมากมาย จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยหมู่บ้านที่เฟรนจากมาได้ถูก monster เข้าโจมตี แล้วก็ได้ทราบความจริงว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยคือ Black Samurai หรือว่าซามูไรดำนั่นเอง ทางอาณาจักรจึงให้หน่วยซามูไรต่างๆเนี่ยออกเดินทางเพื่อตามล่า Black Samurai ซึ่งหน่วยของเฟนก็คือหนึ่งในนั้น และนี่ก็คือเนื้อเรื่องย่อของเกมนี้นั่นเองจุดเดียวที่ผมคิดว่าเกมนี้ทำออกมาได้ดีพอสมควรนั่นก็คือเรื่องของพื้นหลังภายในเกม คือธีมพื้นหลังของมันเนี่ยเป็นแนวซามูไร แต่ว่ามันไม่ใช่ซามูไรจากยุคอดีตแต่อย่างใด แต่มันคือซามูไรที่อยู่ในยุคปัจจุบัน นี่แหละจุดที่น่าสนใจของมัน ทำไมซามูไรถึงอยู่ในยุคปัจจุบัน ทำไมถึงมีอาณาจักรอยู่ในยุคปัจจุบันได้ ในส่วนนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจพอสมควร แต่ว่าปัญหาเลยคือเกมมันไม่ค่อยเล่าเรื่องราวในส่วนนี้สักเท่าไหร่ คือแบบเริ่มมาปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ปราสาทแห่งนี้คืออะไร ที่นี่คืออะไร กว่าเราจะรู้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเล่นไปนานพอสมควรเลย คือผมรู้สึกเบื่อในส่วนนี้ซะก่อน มันพยายามเล่าพื้นหลังในอดีตควบคู่กับเหตุการณ์ปัจจุบันที่เราเจอ มันเลยเกิดความขัดใจในบางช่วง เช่นแบบเหมือนจะรู้เรื่องราวในอดีตแล้ว แต่ว่าก็ดันมีเหตุการณ์ปัจจุบันมาขัดซะก่อน คือแบบถ้าเกิดเกมมารีบนำเสนอเรื่องราวพื้นหลังให้เร็วกว่านี้ ผมคิดว่าผมเนี่ยจะอินกับเกมได้เร็วกว่านี้เช่นกัน แต่ก็คือพื้นหลังมันถือว่าทำมาได้ดีพอสมควร และนอกนั้นถือว่าน่าเบื่อมากๆ เริ่มตั้งแต่ตัวร้ายในเกม คือเห็นแวบแรกก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ตัวร้ายตัวเนี้ยมันจะต้องมาแนวแบบมีเหตุผลเป็นของตัวเอง ไม่ใช่ตัวร้ายซะทีเดียวอะไรพวกนี้แน่นอน ซึ่งพอได้เจอกับเหตุการณ์ต่างๆจริงๆ ก็คือใช่เป็นเหมือนกับที่ผมคิดไว้เป๊ะ แต่สิ่งที่มันไม่เหมือนกับที่ผมคิดเลยก็คือเหตุผลและเป้าหมายของตัวร้ายมันแปลกกว่าชาวบ้าน คือปกติตัวร้ายแนวเนี้ยมันมักจะบอกเหตุผลและเป้าหมายของตัวเอง อาจจะไม่ได้บอกทีเดียวแบบค่อยๆบอกทีละนิดทีละนิดทีละนิด แล้วคนเล่นอย่างเราก็จะค่อยๆคิดตามทีหลัง แต่ว่าไอ้เกมเนี้ยพอตัวร้ายมันบอกเหตุผลมาปุ๊บคนเล่นแบบผมเนี่ยคิดเลยนะมันบ่นเชี่ยอะไรมันวะ คือแบบเหตุผลของตัวร้ายและเป้าหมายของมันแปลกมากๆ มันไม่เหมือนกับตัวร้ายปกติที่ควรจะเจอแบบไอ้ตัวร้ายตัวนี้มันมีเหตุผลที่รู้สึกว่ มันคือตัวร้ายอะมนุษย์กับปีศาจก็ไม่ต่างกัน ฉันจะแสดงให้แกเห็นเองว่าปีศาจที่แท้จริงคืออะไร มันบอกประมาณเนี้ยก็คือเราพอจะรู้อยู่แล้วว่าไอ้สิ่งที่ตัวร้ายพยายามจะบอกเรา มันคืออะไร แต่ว่าการกระทำของมึงกับคำพูดของมึงเนี่ยมันสอดคล้องกันเหรอ มันไม่ค่อย make sense ในส่วนนี้เท่าไหร่ มันจึงทำให้ผมรู้สึกเบื่ออย่างไม่น่าเชื่อ และบางครั้งมันยืดแบบไม่มีเหตุผลน่ะ มันให้เรามาเจอกับเหตุการณ์ที่มันไม่ต้องใส่มาก็ได้ เช่นบางตัวละครที่มีบทแค่ประมาณห้านาที แต่คือมึงใส่บทมามันเหมือนกับว่าจะเป็นตัวหลัก แต่สุดท้ายก็โผล่มาแค่ห้านาทีเนี่ยนะ แล้วจะใส่มาทำไมวะ ไม่ได้สำคัญกับเนื้อเรื่องด้วยซ้ำ อันเนี้ยคือมันยืดโดยไม่จำเป็นไง คือถ้าเกิดมันยืดแล้วมีพื้นหลังหรือว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ย ผมจะไม่ว่าอะไรเลย แต่นี่คือมันยืดและเหตุการณ์ที่เราเจอ มันก็จะไม่น่าสนใจด้วยอ่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่าแม่งโคตรจะน่าเบื่อ แต่บอกไว้ก่อนว่านี่คือความเห็นส่วนตัวนะครับ คุณที่เล่นอาจจะไม่รู้สึกอย่างนี้ก็ได้ แต่นี่คือความเห็นของผม เพราะงั้นก็ฟังต่อไปเถอะ ยังมีให้ด่าเยอะ และอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ผมคิดว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างทำออกมาแย่พอสมควร นั่นก็คือช่วงกลางเกมจนไปถึงท้ายเกมเนี่ย มันจะยัดเอาเหตุผลเอาเหตุการณ์ต่างๆ มาใส่เราหมดเลย คือที่ผ่านมาเนี่ยตัวเกมมันจะเล่าเนื้อเรื่องค่อนข้างช้า แล้วก็ยืดด้วย แต่พอเล่นไปถึงกลางเกมปุ๊บตัวเกมมันจะเอาทุกอย่างมาใส่เรา เอาเหตุการณ์ใหม่เข้ามา เอาเหตุผลใหม่เข้ามาประมาณ สองสาม เรื่อง แล้วมันทำให้ผมเนี่ยตั้งตัวไม่ทัน และพอตั้งตัวไม่ทันก็งงเนื้อเรื่อง และพองงเสร็จปุ๊บผมก็ไม่อินกับมันอีกเลย คือถ้าเกิดคุณอ่านข้อความไม่ดีหรือว่าเผลอกดข้ามบางข้อความไปเนี่ย คุณอาจจะไม่รู้เนื้อเรื่องอะไรเลยตั้งแต่กลางเกมไปถึงท้ายเกมก็ได้ คือมันต้องตั้งใจอ่านในระดับหนึ่งอะนอกจากที่มันจะยัดทุกอย่างมาเยอะมากไม่พอ บางอย่างเนี่ยมันก็ลืมแล้วก็ปล่อยผ่าน เช่นตัวละครอย่างแบ็กซามูไรที่ตอนแรกผมบอกว่ามันน่าเบื่อ แต่พอได้เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีความน่าสนใจนะ แต่จุดที่น่าสนใจของมันเนี่ยเหมือนผู้สร้างเขาปล่อยผ่านแล้วก็ลืมๆไปซะไปลุยเหตุการณ์ใหม่ดีกว่าอะไรของมันนั้นน่ะก็เลยโคตรจะน่าขัดใจในส่วนนี้ ยังยังไม่หมดเรื่องของ character แล้วก็บทบาทของตัวละครก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เกมนี้ทำออกมาได้แย่พอสมควร คือตัวเอกของเราเป็นใครมาจากไหนมีเป้าหมายอะไรทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ไม่มีบอกสักอย่าง ถ้าเทียบกับเกมซีรีส์ Persona เนี่ยใน Persona แทบทุกภาคมันจะมีบอกเรื่องราวว่าตัวเอกของเราเป็นใครมาจากไหนก่อนจะมาถึงที่นี่ แต่ไอเกมนี้ไม่มีบอกอะไรเลย และไม่ใช่แค่ตัวเอกหรอกจริงๆแล้วกลุ่มเพื่อนพระเอกทุกคนก็แทบจะไม่มีการบอกเรื่องราวอะไรเลยสักอย่าง คือแบบมีการบอกแค่คร่าวๆอ่ะแบบคนคนนี้เคยเป็นแบบนี้ส่วนเหตุผลที่ว่าเป็นซามูไรก็ไปเดากันเอาเอง คือบทบาทของตัวเรามันก็ไม่เด่น บทบาทของเพื่อนๆมันก็ไม่เด่น มันจึงทำให้การออกเดินทางของตัวเรากับเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการออกเดินทางจริงๆอ่ะมันเหมือนกับว่าตัวเราเป็นแค่ตากล้องที่ดูการกระทำของคนอื่นมากกว่า แถมบางตัวละครในเกมนี้ก็ยังโดนลืมอีกต่างหาก คือแบบตอนที่ผมเล่นผมก็นึกว่าไอ้ตัวละครตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวหลักนะ แต่พอเล่นไป สองสาม ชั่วโมง ตัวละครตัวนี้แม่งหายไปเลยยาวๆ คือจริงๆมันมีทางด้านของ gameplay เข้ามาเกี่ยวข้องได้แหละ ก็คือเกมเนี้ยเราสามารถเลือกฉากจบได้ ซึ่งฉากจบแต่ละฉากเนี่ยเราก็จะได้เห็นตัวละครที่โดดเด่นแตกต่างกันออกไป แต่ว่าบางตัวละครเนี่ยไม่ว่าเราจะเลือกฉากจบไหน เราก็แทบไม่เห็นบทบาทของเขาอีกเลย มันจึงทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยอินกับเนื้อเรื่อง และที่มันแย่ยิ่งกว่าเลยก็คือ ผมไม่รู้สึกว่าตัวละครเพื่อนๆเราเนี่ยมันเป็นคนจริง ๆ ด้วยซ้ำคือโดยปกติแล้วเนี่ยผู้สร้างเกมส่วนใหญ่จะพยายามทำตัวละครออกมาให้เหมือนกับคนจริง ๆ มากที่สุดที่จะทำได้ แต่ว่าเกมเนี้ยเราได้ฟังคำพูดของมันได้ดูการกระทำต่างๆของมัน แต่ผมไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันเป็นคน เพราะว่าคำพูดบางอย่างคนธรรมดาคงไม่พูดกัน หรือว่าการกระทำบางอย่างที่คนธรรมดาเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะทำหรือไม่ทำแต่ตัวละครในเกมนี้มันเลือกไม่ได้ ผมเลยรู้สึกว่าเพื่อนๆในเกมเนี้ยมันไม่ใช่คนด้วยซ้ำอ่ะมันไม่ต่างจาก เอ ไอ ที่ถูกควบคุมโดยพระเจ้ามั้งเออ Shin Megami Tensei ก็คือเกมแนว JRPG ที่ตัวเกมเนี่ยจะคอยส่ง quest หลักมาให้เราทำเรื่อยๆ แล้วตัวของเราจะทำหรือไม่ทำอันนี้ก็แล้วแต่ ก็คือคุณจะเอาเวลาไปทำ quest เสริมไปเก็บเวลไปฟาร์มของอะไรพวกนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดทำ quest หลักมันก็จะยิ่งปลดล็อกสิ่งใหม่ๆให้เรา ยกตัวอย่างเช่นในช่วงแรกๆของเกมที่ตัวเราเนี่ยจะอยู่ได้แค่ในปราสาทอย่างเดียวสำรวจอะไรแทบไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดเราทำ quest หลักตัวเกมก็จะจับเราเข้ามาในโลกของความเป็น Open World ซึ่งในส่วนนี้แหละที่ตัวเกมจะเริ่มสนุกขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเราได้ออกสำรวจไปยังสถานที่ต่างๆของเมือง ก็คือบางที่เราเข้าไปเพื่อฟาร์มของฟาร์มเวลหรือแม้แต่สู้ mini boss หรือว่าบางที่ก็จะเป็นสถานที่ quest หลักโดยเฉพาะ หรือก็คือเกมมันอะไม่ได้ต่างจาก Final Fantasy หรือว่า Dragon Quest สักเท่าไหร่ ในฉากที่เป็นโลกกว้างตัวของเราจะถูกแทนด้วย mark สีน้ำเงิน ซึ่งเราจะไปที่ไหนก็ได้แล้วแต่คุณ แต่ว่าบางสถานที่ก็จำเป็นที่จะต้องทำ quest หลักก่อนถึงจะไปได้ หรือว่าบางที่ก็จำเป็นที่จะต้องทำ quest เสริมถึงจะเข้าไปได้เช่นกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ค่อนข้างน่าสนใจใช้ได้ ส่วนเรื่องของ quest เสริมในเกมนี้ก็คงไม่ต้องมีอะไรพูดเยอะ เพราะมันก็เป็นเกมแนว JRPG อะทำ quest รับของอะไรพวกนี้นั่นแหละ เพราะงั้นก็ข้ามๆไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมค่อยวนกลับมาพูดใหม่อีกทีนะ โอเค งั้นเรื่องต่อมาที่ผมจะมาพูดนั่นก็คือเรื่องของระบบต่อสู้ภายในเกม ระบบต่อสู้ในเกมนี้มันก็เป็นเกมแนว turn-based นั่นแหละ แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ว่าตัวเกมเนี่ยจะมีแต้มบางอย่างให้เรา ซึ่งผมขอเรียกแต้มนี้ว่า เอ่อ แต้มออกคำสั่งก็แล้วกัน เออ นั่นแหละ ก็คือตัวเกมในช่วงแรกๆ ตัวของเราจะเป็นคนเดียวที่อยู่ในปาร์ตี้ ถ้าเกิดอยากจะได้ปาร์ตี้เพิ่ม ก็ต้องไปจับ monster มาเข้าเป็นพวกเรา ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวค่อยพูดทีหลังแล้วกัน แต่ว่าพูดถึงระบบต่อสู้กันก่อน ในเกมเนี้ยเราจะมีแต้มออกคำสั่ง ซึ่งแต้มเนี้ยถ้าเกิดเราใช้มันก็จะหายไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ต่างอะไรจากเกมแนว JRPG นั่นแหละที่หนึ่งคนจะสามารถใช้ได้หนึ่ง skill อะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ในเกมนี้มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าเราสามารถทำให้แต้มไม่หายไปได้ โดยการโจมตี critical หรือไม่ก็ใช้ skill ที่ศัตรูมันแพ้ทาง เช่นศัตรูมันแพ้ไฟ เราใช้ไฟใส่มัน ไอ้แต้มเราอ่ะมันก็จะไม่หายไป แต่มันจะแตกต่างจากเกม Persona เหมือนกันนะครับ ก็ต้องเปรียบเทียบมันก่อนนะว่าใน Persona เนี่ยถ้าเกิดเราใช้ธาตุที่ศัตรูมันแพ้เนี่ยเราจะสามารถออกคำสั่งได้อีกหนึ่งครั้ง ยกตัวอย่างเช่นพระเอกเราโจมตีใส่ศัตรูและ skill นั้นอ่ะเป็น skill ที่ศัตรูมันแพ้ทาง ตัวเอกของเราก็จะออกคำสั่งได้อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าในเกมนี้จะไม่เหมือนกัน แต้มออกคำสั่งเนี่ยมันก็จะดำเนินไปเรื่อยๆ เช่นตัวของเราใช้ skill ที่ศัตรูมันแพ้ทาง แต้มออกคำสั่งมันก็จะไม่หายไปไหน แต่ว่ามันจะจบ turn ของเราไปก่อนไปเป็น turn เพื่อนเรา แล้วก็วนมาหาเราอีกทีหนึ่งเหมือนเป็นวงกลมอ่ะ เข้าใจไหมคือถ้าเกิดไม่เข้าใจ วนกลับไปฟังอีกรอบนะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็อธิบายยากพอสมควร แต่ก็คือแต้มเนี้ยจะเป็นระบบหลักของเกมเลย เพราะว่าไม่ใช่แค่เราที่ใช้แต้มนี้แต่ว่าศัตรูเองก็มีแต้มนี้เช่นกัน ถ้าเกิดศัตรูใช้ skill ที่เราแพ้ทางเนี่ย แต้มของศัตรูมันก็จะไม่หายไปไหน หรือก็คือศัตรูมันสามารถฆ่าเราได้ภายใน turn เดียวของมันนั่นแหละ แต่ว่าคุณเองก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดคุณรักษาแต้มให้ดีๆ รู้ว่า skill ที่คุณควรจะใช้เนี่ยคืออะไร คุณก็สามารถรักษาแต้มพวกนี้เอาไว้ได้ แล้วก็สามารถชนะศัตรูได้ โดยที่ศัตรูไม่มีสิทธิ์โต้กลับเลย อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้คือจุดที่สนุกมากๆของเกมนี้ คือจริงๆมันเป็นเรื่องที่เข้าใจไม่ยากหรอก แต่ผมอาจจะพูดให้มันเข้าใจยากเอง เพราะงั้นถ้าเกิดคุณกลัวว่าคุณจะไม่เข้าใจ ก็ให้ไปลองเล่นกันเอาเองเลยดีกว่า ใช่แล้วผมลืมพูดไปเรื่องของแต้มอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเราโจมตีโดนจุดแข็งของศัตรูเนี่ย เช่นศัตรูมันกันไฟ แล้วเราเผลอใช้ไฟใส่ศัตรู แต้มของเรามันจะหายไปเลย แล้วมันก็ไม่ได้หายแค่หลอดเดียวนะ มันอาจจะหายไปหมดทั้งสี่หลอด หรืออาจจะหายไปแค่สองหลอด อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่คุณควรจะระวังในการเล่นเกมนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือมันไม่ใช่เกมง่ายเลย ถ้าเกิดคุณไม่เคยเล่นเกมแนว JRPG มาก่อนอะเกมนี้อาจจะถือว่าค่อนข้างยากพอสมควร คือตอนแรกอะที่ผมเล่นเกมเนี้ยผมได้ยินเขาบอกมาว่ามันคือ Dark Souls ของวงการ JRPG และหลังจากที่ผมได้เล่นเนี่ยผมก็เชื่อนะเพราะว่าความโหดของ monster การต่อสู้ต่างๆเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรเพราะงั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์เรื่องการเล่นเกม turn-based อ่ะก็ข้ามเกมนี้ไปก่อนดีกว่าหรือไม่จะลองฝึกเล่นก็ได้ไม่ว่ากันแต่ระวังหัวร้อนนะเรื่องต่อมาเลยนั่นก็คือเรื่องของการจับศัตรูภายในเกมใช่อันนี้ก็ต้องพูดถึงให้ได้เหมือนกันนะครับในเกมนี้เพื่อนในปาร์ตี้ของเราจะเป็นแค่ศัตรูตามทางเท่านั้นซึ่งการจะจับมันมาได้เราก็ต้องไปคุยกับพวกมันซะก่อนซึ่งการคุยก็จะเป็นการเริ่มตอบคำถามถ้าเกิดเราตอบคำถามได้ถูกใจมันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นพวกของเราแต่ถ้าเกิดเราตอบคำถามผิดมันก็อาจจะหนีหรือไม่ก็อาจจะสู้กับเราต่ออันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ต้องระวังเพราะว่ามันจะไปเชื่อมกับระบบต่อสู้เหมือนกันถ้าเกิดเราพูดคุยและศัตรูมันไม่ถูกใจขึ้นมาเนี่ยไอ้แต้มออกคำสั่งของเรามันก็จะหายไปเลยสี่หลอดนะครับและมันจะทำให้เราโดนโจมตีฟรีด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่ต้องระวังเอาไว้แต่ปัญหาเลยก็คือการจะคุยกับ monster ในเกมเนี้ยนับว่าค่อนข้างจะยากและน่ารำคาญพอสมควรคือคุณไม่สามารถเอาหลักเหตุผลอะไรต่างๆมาใช้กับเกมนี้ได้ส่วนใหญ่เวลาตอบคำถามได้ถูกใจแล้วเนี่ยมันมักจะขอของต่างๆไม่ว่าจะเป็นการขอเงินขอ item heal หรือแม้แต่การขอชีวิต monster ที่อยู่ในทีมของเราก็มีเหมือนกันซึ่งในส่วนเนี้ยถ้าเกิดคุณให้ทุกอย่างที่มันขออ่ะมันก็อาจจะไปเป็นพวกของเราใช้คำว่าอาจจะนะเพราะศัตรูบางตัวถึงเราจะให้ของทุกอย่างที่มันต้องการแล้วมันก็จะหนีไปอยู่ดีในส่วนนี้เป็นอะไรที่โคตรจะน่ารำคาญและรู้สึกว่าแม่งน่าขัดใจมากๆซึ่งถ้าเกิดใครเจอปัญหาเนี่ยผมแนะนำให้โหลด save ใหม่อย่างเดียวหรือไม่คุณก็เล่นต่อไปเลยก็ได้ถ้าเกิดคุณไม่เสียดายของอะนะเพราะงั้นเกมนี้สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับก็คือ save บ่อยๆและนอกจากการจับ monster แล้วเราก็สามารถผสม monster ได้ด้วยอันนี้ก็เหมือนกับเกม Persona ถ้าเกิดคุณเคยเล่นก็น่าจะเข้าใจมันก็คือจับ monster สองตัวสามตัวสี่ตัวมาผสมกันออกมาเป็นตัวใหม่แค่นั้นแหละครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเหมือนกันถ้าเกิดคุณชอบการผสม monster ในเกม Persona มาเล่นในเกมนี้คุณก็อาจจะยังชอบระบบนี้อยู่เพราะว่ามันก็เหมือนเดิมไม่ต่างกันมากนะต่อมาผมก็จะมาพูดถึงเรื่องย่อยๆของมันก็แล้วกันมาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยเรื่องของฉากภายในเกมอันนี้คือต้องพูดให้ได้คือฉากในเกมเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็น Open World และเราสามารถไปที่ไหนก่อนก็ได้ปัญหาเลยก็คือบางสถานที่ที่เราเข้าไปเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยสักอย่างมันไม่ใช่ที่ quest หลักมันไม่ใช่ที่ quest เสริมและมันก็ไม่ใช่ที่ที่ฟาร์ม item ได้คือมันไม่มีอะไรเลยและผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะสร้างมาทำไมอันนี้คือค่อนข้างจะแอบงงแล้วก็แอบขัดใจแต่ว่าบรรยากาศก็ถือว่าทำมาดีพอสมควรทั้งในตัวเมืองที่เต็มไปด้วยความเสียหายต่างๆหรือแม้แต่สถานที่ที่เป็นรถไฟใต้ดินที่ผู้คนหลายๆคนไปอาศัยอยู่เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะน่าสนใจถึงแม้ว่าความเป็นธรรมชาติของ เอ็น พี ซี มันจะไม่มีเลยก็ตามคือผมยกตัวอย่างให้แล้วกันผมเดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง เอ็น พี ซี เดินมาตรงหน้าผมผมก็เดินผ่านไปไม่มีอะไรสักพักหนึ่งผมก็เดินวนกลับมาที่ห้องนี้อีกรอบ เอ็น พี ซี มันก็เดินผ่านหน้าผมอีกรอบมันเหมือนกับว่าทุกๆอย่างอ่ะมันโดนหยุดอยู่กับที่ถ้าเกิด player ไม่ได้อยู่ในห้องนั้นน่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้างจะน่าขัดใจแต่จริงๆถ้าเกิดคุณเล่นน่ะผมว่าคุณคงไม่ได้สังเกตหรอกแต่เผอิญว่าผมเป็นคนที่ชอบหาข้อเสียของเกมมาพูดไงเออกูก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันนะกูทำไปได้ไงเนี่ยเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของศัตรูภายในเกมก็คือศัตรูในเกมนี้มันมีหลากหลายรูปแบบบางตัวก็อาจจะเป็นแค่ตัวละครที่สร้างมากวนตีนผู้เล่นโดยเฉพาะหรือบางตัวก็เป็นศัตรูที่แม่งโคตรโหดสร้างมาเพื่อฆ่าผู้เล่นโดยเฉพาะก็มีซึ่งในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับเกมแนว JRPG อยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมชอบก็คือเรื่องของบอสภายในเกมเวลาเราจะเดินผ่านเข้าห้องอะไรสักอย่างเงี้ยตัวเกมก็จะมีการบอกเราก่อนว่าศัตรูข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องเจอบอสนะมันให้อารมณ์เหมือนเราเดินผ่านประตูหมอกเพื่อเข้าไปสู้บอสในเกม Dark Souls อะถ้าถามถึงความโหดบอกเลยนะครับว่าใช้ได้พอสมควรคือบอสบางตัว มันถูกสร้างมาให้กวนตีนคนเล่นโดยเฉพาะ แบบเราตีๆมันอยู่ดีๆ แม่งกดใช้ skill heal ทีเดียวเลือดเต็ม เราจะทำยังไงที่จะสามารถฆ่ามันได้โดยที่มันไม่รีเลือด อันเนี้ยคือหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้างจะท้าทายและน่ารำคาญพอสมควร ถ้าพูดโดยภาพรวมเลยนะ มันทำออกมาดี แต่ว่าบางตัวมันน่ารำคาญเกินไปจนผมไม่ชอบอะแล้วนอกจากบอสใน quest หลักในเกมนี้ก็ยังมี area พิเศษที่เราสามารถเข้าไปสู้กับ mini boss ได้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบในการฟาร์มของชอบที่จะเอาชนะเนี่ย คุณไม่ควรจะพลาดเรื่องแบบนี้เลย คือในฉากต่างๆเนี่ยมันจะมี area พิเศษที่ซ่อนอยู่ในฉากนั้น ถ้าเกิดเราหาได้ มันก็จะเป็นการจับเราเข้าไปในโลกโลกหนึ่ง ซึ่งในโลกนั้นน่ะมันจะไม่ต่างอะไรจากเขาวงกตเลย เราก็ต้องเดินทางเพื่อไปห้องบอสแล้วก็ฆ่าบอส ถ้าเกิดเราฆ่าบอสได้เราก็จะได้รับ item เป็นสิ่งตอบแทน ซึ่งในส่วนนี้ก็ค่อนข้างจะน่าสนใจพอสมควร และอย่างหนึ่งก็คือพวก mini boss มันไม่ได้ยากมากด้วย และพูดถึงการต่อสู้แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่จะไม่พูดคงจะไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องขวางเรื่องขวาง นั่นก็คือเรื่องของความตายภายในเกมนี้ คือในเกมเนี้ยถ้าเกิดเราตายอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะต้องโหลด save ใหม่อย่างเดียวนะ คือเราจะสามารถจ่ายเงินเพื่อกลับมาเกิดใหม่ได้ และผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไร และมันต่างจากการโหลด save ยังไง อันเนี้ยโคตรน่าสงสัย เพราะว่าทั้งเกมเนี่ยผมใช้อยู่แค่ครั้งเดียวนะ ไอการจ่ายเงินเพื่อคืนชีพอะหลังจากที่คืนชีพได้ปุ๊บผมก็รู้สึกว่ามันไม่คุ้มอะกด re-save คุ้มกว่าเยอะ ก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องระบบนี้เลย ถ้าเกิดตายผมก็ re-save ใหม่อย่างเดียว ในส่วนนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรหรือเปล่า ใครที่รู้ก็ลองคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับว่าการตายในเกมเนี้ยถ้าเกิดเราจ่ายเงินมันจะได้ข้อดีข้อเสียอะไร เรื่องต่อมาเลยก็คือเรื่องของการเกิดของศัตรูภายในเกม อันนี้ก็คือผมลืมพูดนั่นแหละนะ คือศัตรูในเกมเนี้ยมันเกิดแบบไม่ได้มีที่มาที่ไปอะไรเลย เดินเดินอยู่ดีๆก็มาเกิดตรงหน้า หรือเดินเดินอยู่ดีๆแม่งมาเกิดสี่ห้าตัวล้อมเราพร้อมกันอย่างเงี้ย แม่งโคตรจะน่ารำคาญ และที่เป็นปัญหาเลยก็คือบางครั้งมันเกิดในจังหวะที่เรากำลังอินกับฉากไง คือฉากมันน่าสนใจอยากสำรวจรอบๆก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง สุดท้ายไม่ได้สำรวจเพราะว่าศัตรูแม่งเกิดไม่หยุดสักที อันนี้เป็นปัญหาที่โคตรน่ารำคาญ น่ารำคาญยิ่งกว่าเลยก็คือบางครั้งเวลาเรากระโดดลงมาที่สูงหรือว่าตกจากที่สูงอย่างเงี้ยศัตรูมันจะดักอยู่ข้างล่างหรือไม่ก็ข้างบนแบบพอดีเป๊ะเลย อันนี้ผมก็ลืมพูดไปอย่างหนึ่งนะ ก็คือฉากในเกมเนี้ยมันจะมีให้เราแบบมุดท่อได้บ้างกระโดดขึ้นท่อได้บ้างอะไรพวกเนี้ยซึ่งก็ถ้าเกิดคุณสำรวจดีๆเนี่ยคุณก็อาจจะเจอทางเพื่อไปหา item พิเศษก็ได้ อันเนี้ยน่าสนใจเหมือนกัน อันนี้คือผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเราจุกหลบศัตรูนานเนี่ยศัตรูมันจะเกิดเยอะขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ คือแบบบางครั้งผมเห็นศัตรูมันยืนอยู่สองสามตัวเงี้ยผมก็เดินหลบมาหมดเลยแล้วเดินไปก็เจออีกผมก็เดินหลบไปอีกสักพักหนึ่งแม่งก็เกิดมาพร้อมกันสี่ห้าตัวแล้วก็มารุมเราทีเดียว ผมก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราหลบศัตรูเยอะจนเกินไปเนี่ยมันจะบังคับให้เราสู้ หรือว่าไอ้ที่ศัตรูมันเกิดสี่ห้าตัวพร้อมกันเนี่ยมันคือสคริปต์ที่ถูกเขียนเอาไว้อยู่แล้ว ผมไม่ค่อยแน่ใจในเรื่องนี้เท่าไหร่ อีกเรื่องหนึ่งที่จะไม่พูดก็คงจะไม่ได้ เออผมพูดคำนี้อีกแล้วเหรอเออช่างมันเถอะ นั่นก็คือเรื่องของปริศนาภายในเกม คือในเกมเนี้ยช่วงประมาณกลางเกมนะ มันจะมีปริศนาให้เราทำด้วย ปริศนาส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวกหาทางไปต่อ หา key item ที่ซ่อนอยู่ อะไรพวกนี้ได้แหละ ก็คือบางอย่างมันสร้างสรรค์พอสมควร แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะออกไปทางน่าเบื่อซะมากกว่า เพราะว่ามันจะให้เราวนอยู่กับที่นานมากๆ แบบบางครั้งมันเป็นปริศนาประเภทแบบห้องปริศนาเงี้ย สุ่มเข้าไม่ถูก เข้าผิดก็เริ่มใหม่ และคือมันน่ารำคาญไง ต้องเดินวนอยู่อย่างนั้นประมาณสิบนาทีได้ แล้วมันก็มีบ่อยด้วยนะ แบบเดินวนอยู่ประมาณห้าทีสุดท้ายเผลอเดินกลับไปห้องเดิมอย่างเงี้ย ก็ต้องมาเดินวนใหม่อีกรอบ แม่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญพอสมควร ผมเลยคิดว่าจริงๆแล้วเขาไม่ควรจะทำมาก็ได้มั้ง เพราะว่าแม่งชวนง่วง มากๆ คือเนื้อเรื่องของมันก็น่าเบื่ออยู่แล้ว มาเจอกับปริศนาแบบนี้ก็ยิ่งน่าเบื่อเข้าไปอีกอะก็คือทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยคอมเมนต์ส่วนตัวล้วนๆนะอย่าเพิ่งคอมเมนต์ด่าผมล่ะเรื่องของเพื่อนภายในเกมก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้างจะโง่ไม่แพ้กัน อันนี้ไม่ได้หมายถึงมอนที่เป็นคนในตี้เราแต่อย่างใดแต่หมายถึงเพื่อนที่ถูกควบคุมโดย เอ ไอ อีกทีหนึ่งคือในเกมเนี้ยเราจะออกเดินทางไปกับเพื่อนประมาณสามคน แต่ว่าเพื่อนที่เป็นคนเนี่ยจะมาช่วยเราแค่หนึ่งคนต่อหนึ่ง fight เท่านั้น และปัญหาเลยก็คือแม่งโง่จัดๆเลย คือแบบเราเห็นอยู่แล้วว่าศัตรูตัวนี้มันแพ้ธาตุน้ำแข็ง แต่ว่าเพื่อนเราที่มีธาตุน้ำแข็งอ่ะมันไม่ใช้อ่ะแล้วบางครั้งศัตรูตัวเนี้ยมันเก่งเรื่องธาตุสายฟ้าอย่างเงี้ยเพื่อนเราที่มีธาตุสายฟ้าก็ปล่อยสายฟ้าใส่มันเฉยเลยอ่ะคือเพื่อนในเกมเนี้ยแม่งโง่มากๆคือถ้าเกิดมีมันดีไหมมันก็พอโอเคเพราะว่าบางครั้งมันก็ฉลาดไงแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะใช้ skill อะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะโอเคผมคิดว่าผมด่ามาเยอะแล้วต่อมาผมมาชมอะไรกันบ้างดีกว่าเรื่องที่ต้องชมเลยนั่นก็คือเรื่องของการ level up ในเกมนี้มันแค่ลงเหมือนเรากำลังเล่น Dark Souls จริงๆเลยอ่ะคือทุกครั้งที่เรา level up เนี่ยเราจะสามารถเลือกได้ว่าจะอัพค่า status อะไรคือในเกม JRPG ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเลือกไม่ได้นะตัวเกมจะสุ่มค่า status มาให้เราหรือไม่ก็เป็นค่า status ที่ถูกเขียนสคริปต์เอาไว้แล้วแต่ว่าในเกมเนี้ยถ้าเราอยากจะหนักไปทางสายไหนเราสามารถอัพสายนั้นได้เลยก็คือระบบนี้ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างดีพอสมควรและอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเรา level up แล้วเนี่ยนอกจากที่เราจะได้ skill point มาเพิ่ม status ให้ตัวเองแล้วเรายังได้ skill point อีกส่วนหนึ่งเพื่อมาซื้อ passive ด้วยคือในเกมนี้มันจะมีค่า passive ต่างๆอยู่เช่นเราคุยกับ monster แล้วได้ เอ็กซ์ พี มากขึ้นหรือว่าเพื่อนๆในตี้เราใช้ mana น้อยลงอะไรพวกนี้มันจะเป็น passive ที่เราจะสามารถซื้อได้โดยการ level up แล้วถ้าเกิดเรายิ่งเล่นในเรื่องหลักไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะยิ่งมี passive ใหม่ๆมากขึ้นเรื่อยๆและอย่างนึงก็คือถ้าเกิดมอนที่เป็นเพื่อนเรา level up แล้วเนี่ยเราจะสามารถเอา skill ของมอนตัวนั้นอ่ะมาใส่ให้เราได้ด้วยก็เป็นระบบที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะนะเรื่องของเสื้อผ้าในเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้แปลกแหวกแนวกว่าเกมอื่นนะคือเสื้อผ้าส่วนใหญ่ในเกม JRPG เนี่ยมันจะบวกสถานะต่างๆให้เราแต่ว่าในเกมเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเสื้อผ้ามันจะไม่ได้สำคัญอะไรมากก็คือคุณสามารถใส่ชุดตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยไปยันจบเกมเลยก็ได้เพราะว่าเสื้อผ้าส่วนใหญ่มันจะเปลี่ยนแค่ธาตุที่เราแพ้กับธาตุที่เราชนะให้เฉยๆเช่นปกติเราเก่งเรื่องธาตุแสงแต่ว่าแพ้ธาตุไฟพอเราเปลี่ยนชุดเราก็อาจจะมาเก่งเรื่องธาตุไฟแต่ว่าแพ้ธาตุแสงแทนอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียซึ่งสามารถปรับใช้ตามสถานการณ์ต่างๆได้เป็นระบบอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวแล้วแต่คนชอบนะอย่างต่อมาอันนี้น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมจะมาด่าเอ้ยมาพูดถึงกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของการที่ตัวเกมเนี่ยแม่งบังคับทำ quest เสริมช่วงท้ายเกมอันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำ quest เสริมเนี่ยเราจะผ่านได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนที่ผมเล่นไปจนถึงท้ายเกมแล้วเนี่ยผมไปดูคนอื่นเล่นมาเขาทำ quest เสริมกันหมดเลยผมก็เลยทำ quest เสริมตามปรากฏว่าในเรื่องหลักมันเล่นต่อได้ผมก็เลยคิดว่าไอ้ส่วนเนี้ยเกมแม่งบังคับทำแล้วมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ายืดโดยไม่มีเหตุผลน่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่า quest เสริมในเกมเนี้ยมันไม่ค่อยมีอะไรมากมันเป็นแค่ quest เสริมที่แบบไปหาของไปฆ่ามอนเพื่อที่จะแลกกับของรางวัลมันไม่ค่อยน่าสนใจอะไรเลยแต่ว่าตัวเกมมันบังคับให้เราทำและบังคับให้ทำเยอะด้วยนะไม่ทำแค่แบบหนึ่งหรือสอง quest แล้วลุยในเรื่องหลักต่อได้ไม่ใช่ตัวเกมมันจะบังคับให้เราทำแบบยาวๆจนกว่าตัวเราจะขึ้นไปอันดับหนึ่งได้อะซึ่งถามว่าอันดับหนึ่งอันนี้คืออะไรไปลองเล่นกันเราเองเดี๋ยวจะเข้าใจแต่ก็ยังดีที่บาง quest เสริมเนี่ยมันมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจแต่ก็ติดปัญหาตอนที่ว่าบาง quest เสริมไงเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว quest เสริมแม่งน่าเบื่อมากและคือผมจะหลับให้ได้อะตอนที่ทำ quest เสริมอะคือ quest เสริมบางอย่างมันทำให้เราอินและอยากเล่นต่อแต่ว่าส่วนใหญ่มันน่าเบื่อไงให้สักอย่างนึงแล้วกันก่อนไปช่วงต่อไปนั่นก็คือเรื่องของเพลงประกอบในเกมนี้ถ้าเทียบกันแล้วผมว่า Persona เพราะกว่า จริงๆไม่ควรไปเปรียบเทียบนะ เพราะว่าเพลงมันคนละธีมคนละแนวกัน เพราะงั้นถ้าจะพูดโดยรวมๆเลยก็คือเพราะดี โดยรวมแล้ว Shin Megami Tensei ภาคที่ สี่ ก็คือเกมที่ดีนั่นแหละ คือมันก็ดีนั่นแหละนะ ถึงแม้ว่าสำหรับผมแล้วมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่น่าขัดใจไปหมดอะเนื้อเรื่องของมันออกไปทางน่าเบื่อ จุดที่น่าสนใจมีแต่ว่าค่อนข้างน้อย gameplay ของมันอันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าสนุกมาก ถ้าใครเป็นคนที่ชอบเกมแนว JRPG ชอบความท้าทาย หรือว่าชอบเกมซีรีส์ Persona เนี่ย ผมว่าคุณน่าชอบ gameplay ของ Shin Megami แน่นอน เจ็ดเต็มสิบครับผม ก็คือเกมเนี้ยมันไม่ใช่เกมที่แย่ แต่ว่าจุดที่น่าขัดใจมันมีเยอะเฉยๆถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบ JRPG ถือว่าควรจะลองสักครั้งหนึ่ง หรือไม่ก็ไปลองภาคสามก็ได้ที่อยู่ใน Steam อ่ะ เออ นั่นแหละนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรละ ถ้าเกิดผมพูดอะไรที่มันขัดใจใครขออภัยไว้ด้วย ทั้งหมดคือความเห็นส่วนตัวนะครับ บอกไว้ก่อนแค่ผมชอบกดไลค์ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
It's spring, the winter is gone. There's a sense of promise in the air. It's spring all around. Listen if you care. It's spring, I'm sure.